อุ้ยพี่นิจา มีนี่ด้วยชากระป๋อง10 บาท น้องอยากกินชากระป๋องเหรอ ฮะ พี่นิชาหนูจะกินชากระป๋องได้ยังไงอ่ะ ก็ชาอยู่ในกระป๋องไง เฮ้ยพี่นิชาไม่ใช่แบบนั้น หนูพูดว่าชากระป๋อง เอ๊ะน้อง ชากระป๋องไม่มีนะ ก็ที่มันมีของเล่นอยู่ข้างในไง นั่นกาชาปองหรือเปล่า อ๋อใช่ค่ะ เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยแล้วเนี่ย ไปกันเถอะค่ะพี่นิชาไปร้านชากาปอง ปาแค่10 บาทเองแต่เอ๊ะน้ำมาก่อนอะไรเหรอคะเดี๋ยวพี่หยิบเหรียญ10 บาทก่อนนะ ของพี่อันหนึ่งของทีก้าอันหนึ่งปึ๊บ10 บาทของทีก้าอันหนึ่งนะเก็บไว้ให้ดีๆนะไปซื้อกัน น้องจะเอาวันไหนเหรอจ๊ะ หนูยังเลือกไม่ถูกเลยค่ะ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะเจ๊ สวัสดีจ้า แล้วใครเป็นเจ๊เธอ หนูขอโทษค่ะ นี่อย่ามาซนแถวนี้นะ ตังมีกันหรือเปล่า มีค่ะมีค่ะ10 บาทใช่ไหมคะ ใช่จ้าไม่เห็นป้ายเหรอ เห็นค่ะ เฮ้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  พี่ไม่ชาป้าคนนั้นน่ากลัวจังเลยใช่แล้วน้อง พูดเบาๆนะเดี๋ยวป้าคนนั้นได้ยิน อ้าวนั่นพี่ชานี่เจอกันอีกแล้วว่าเจอกันบ่อยมากเลยโรซ่า สวัสดีเพื่อนๆ นี่เธอจะมากดกาชาปองด้วยเหรอ ใช่แล้วสิ เดี๋ยวพี่ชากดก่อนเลยนะเอาตู้นี้ก็แล้วกัน เห็นป้ายกันแล้วอ่ะมันเขียนว่า10 บาทเองเนาะ ใช่ใช่ใช่ถูกมากเลยแหละ ฉันเสียสละให้น้องโรซ่าหยอดก่อนเลย อ่ะโรซ่าหยอดก่อนไม่เป็นไรค่ะให้พี่นิชาเขาหยอดก่อนก็ได้ค่ะ ให้พี่หยอดก่อนเหรอได้เลยจ้า ทีก้าเลือกตู้ไหน ไปเดินดูก่อนไหมได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่เลยดีกว่า เอ้าทำไมไม่ออกมา ฮะไม่ออกมาเหรอ เดี๋ยวทีก้าจะไปลองดูตู้อื่นนะ ตู้นี้แหละดูดี ฮะไม่เห็นมีออกมาเลย ฮะไม่มีออกมาเลยเหรอ ทำไมมันไม่ออกมามันกินเหรียญเราเหรอ พี่ว่ามันคือตู้กินเหรียญแน่เลย งั้นทีก้าเดี๋ยวเราใส่ตู้หนึ่งนะตู้ใกล้ๆ โอเคหวังว่ามันจะไม่กินเหรียญนะ ฮะทำไมไม่มีออกมาเลย โดนตู้กินเหรียญเหรอทำยังไงดีทำยังไงดี คุณป้าคุณป้าช่วยด้วย เอ๊ะเสียงอะไรเอะอะโวยวายกันนะ เดี๋ยวต้องเดินไปดูสักหน่อย มีอะไรกันจ้ะเด็กๆทำไมหนูหยอดไป10 บาททำไมกาชาปองไม่หล่นมาล่ะคะ หนูหยอดตู้ไปละกี่เหรียญล่ะ หยอดตู้ละเหรียญค่ะหยอดตู้ละ10 บาทนี่คะ ก็คุณป้าบอก10 บาทนี่คะ เฮ้ยมันต้องหยอด10 บาท2 ครั้ง อ้าวคุณป้า10 บาท2 ครั้งมันก็20สิคะ ไหนบอกว่า10 บาทไง ก็ใช่ไงก็10 บาทหยอด2 ครั้งไง แต่คุณป้าไม่ได้บอกว่าเขียน2 ครั้งนี่คะ หมายถึงคุณป้าไม่ได้บอกว่าเขียน เอ้ยให้หยอด2 ครั้งนี่คะก็หนูไม่ถามกันเองนี่ <laughs> คุณป้าจะโกงใช่ไหมคะ นั่นน่ะสิป้าจะโกงหนูเหรอ <laughs> ป้าไม่ได้โกง <laughs> แบบนี้นะคะเรียกว่าโกงแล้ว ใช่ชิคก็จะไปแจ้งตำรวจ โอ้ยอย่านะคะอย่านะคะ นั้นคุณป้าต้องเอากาชาปองมาให้3 ลูกค่ะ โอเคได้ค่ะแต่อย่าไปแจ้งตำรวจนะคะ เย้ เดี๋ยวป้ากดมาให้เลยค่ะ1 2แล้วก็3นี่ค่ะ1 2แล้วก็3ค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ของโรซ่าส่วนนี้คือของพี่นิชา ขอโทษนะคะ ชัยโย เย่เราได้กาชาปองแล้วนั่นเราเปิดกันเลยอิวอิวอิว พี่นิชาได้ตัวนี้ตัวสีเหลืองส่วนหนูได้ตัวสีน้ำเงิน ส่วนฉันได้ตัว ไข่เบ็ดขี้เกียจไข่ขี้เกียจนั่นแหละ มันก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ เวลาไปหยอดกาชาปอง ระวังคุณป้าขี้โกงนะคะ <laughs> นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ คราวนี้เราพลาด คราวหน้าเราจะหาเหยื่อคนต่อไป <laughs>